ที่บ้านของน้องเค้ก ขณะที่น้องเค้กกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่บนเตียง แล้วก็ต้องตกใจเมื่อเห็นแสงประหลาดส่องเข้ามาที่หน้าต่าง
อ๋อ นั่นแสงอะไรน่ะ
น้องเค้กจึงรีบวิ่งลงมาดูที่สวนหลังบ้าน จุดที่แสงไฟตกกระทบบนพื้นมีชุดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ยืนคุยกันอยู่ น้องเค้กแอบดูพวกชุดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์คุยกันหลังต้นไม้ พวกคอมพิวเตอร์ก็เห็นน้องเค้กมาแอบดู จากนั้นพวกคอมพิวเตอร์ก็เดินไปหาน้องเค้ก
พวกเธอคืออะไร หน้าตาไม่เห็นเหมือนฉันเลย แล้วทำไมเธอถึงมีแต่หางยาวๆ แล้วทำไมไม่มีขาล่ะ
ฉันชื่อเมาส์ และที่เหมือนหางยาวๆน่ะ เอาไว้ใช้สำหรับเสียบต่อกับเจ้าตัวนั้นไงล่ะ
ส่วนฉันคือแป้นพิมพ์ มีหางยาวๆเหมือนเจ้าเมาส์ เอาไว้เสียบต่อกับเจ้าตัวนั้นเหมือนกันนะ ฉันคือจอภาพ มีหางยาวๆ เอาไว้เสียบต่อกับเจ้าตัวนั้นเหมือนกันนะ
แล้วทำไมพวกนั้นถึงเสียบต่อกับเธอหมดเลยล่ะ
เพราะฉันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดไงล่ะ ถ้าไม่มีฉันนะ พวกนั้นก็อยู่ไม่ได้ และในทางกลับกัน ถ้าฉันไม่มีพวกนั้น ฉันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
อย่างนั้นพวกเธอก็แยกจากกันไม่ได้เลยล่ะสิ
ใช่แล้ว ถ้าพวกเรารวมตัวกันเมื่อไหร่ พวกเราก็จะมีอีกชื่อหนึ่ง
อะไรเหรอ
คอมพิวเตอร์ยังไงล่ะ
แล้วพวกเธอจะไปอยู่ที่ไหนกัน ไปอยู่ที่บ้านฉันไหม
ดีเหมือนกัน พวกฉันจะได้เล่นกับเธอและช่วยงานพ่อแม่ของเธอด้วย และคืนนี้ฉันก็จะกล่อมเธอนอนไงล่ะ
งั้นช่วยร้องเพลงให้ฉันฟังด้วยได้ไหม
ได้สิ สบายมาก เรามาร่วมร้องเพลงเมาส์พร้อมกันเลยดีกว่า
เมาส์เกิดเป็นเมาส์มีความสุข ไม่เคยจะทุกข์ สนุกทุกวัน อยากไปไหนก็เลื่อนไปที่ต้องการ สนุกสนานจนต้องร้องเพลง เมาส์ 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 อยากเป็นเมาส์ M O U S E จะได้คลิกไปทางซ้าย คลิกไปทางขวา เลื่อนเมาส์ไปมาทุกวัน Mouse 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 อยากเป็น Mouse M O U S E จะได้คลิกไปทางซ้าย คลิกไปทางขวา เลื่อนเมาส์ไปมาทุกวัน ทุกวัน
แล้วคืนนั้นน้องเค้กก็นอนหลับอย่างมีความสุข